สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับชมพู่พัชชาในช่วงคุยกันวันใหม่นะคะ อย่างที่คุณผู้ชมทราบดีค่ะณตอนนี้เราจะได้ยินข่าวดีของน้องๆที่สามารถไปคว้ารางวัลในระดับนานาชาติอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นนวัตกรหน้าใหม่ เรื่องของศิลปะ เรื่องของคณิตศาสตร์ หรือว่าเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ตามนะคะ อย่างถ้าหากว่าเป็นเด็กในพื้นที่เมืองเราอาจจะได้ยินว่าวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะพื้นที่ที่อาจจะอยู่ไกลออกไปเนี่ยคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเด็กๆเหล่านี้เนี่ยเขาล้วนแล้วแต่นอกจากมีวิชาการที่เก่งแล้วยังมีเรื่องของจินตนาการที่ล้ำเลิศด้วย สิ่งที่ชมพู่จะพูดต่อไปนี้คือเรื่องของศิลปะละค่ะ ปกติแล้วเราจะเห็นว่าการวาดภาพโดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่เขาไปแข่งขันระดับประเทศโอ้โหคุณผู้ชม แต่ละผลงานนั้นยอดเยี่ยมไม่น้อยเลยนะคะ แต่เด็กไทยเราค่ะสามารถคว้ารางวัลกลับมาได้นะคะ เป็นน้องๆจากโรงเรียนเสริงสางตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาค่ะ น้องๆเหล่านี้เขาสามารถทำตามฝันตัวเองค่ะ วาดรูประบายสีแล้วก็สามารถส่งเข้าประกวดในระดับนานาชาติ คว้ารางวัลกลับมาด้วย และที่สำคัญค่ะ คุณครูที่สอนน้องๆก็เคยเป็นโรงเรียนนี้ แล้วก็กลายมาเป็นคุณครูที่สอนเด็กนักเรียน เพื่อนำผลงานไปส่งประกวดระดับนานาชาติเหมือนกันนะคะเขามีแนวคิดอย่างไรในการสอนให้เด็กนักเรียนสามารถวาดภาพแล้วก็ไปประกวดระดับนานาชาติได้ เดี๋ยวไปดูแนวคิดนี้กันค่ะ
หลักสูตรศิลปะนี่ก็จะแบ่งเป็นสองส่วน 2 กลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นวิชาพื้นฐาน วิชาพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องเรียนในประเทศ ทุกคนจะต้องเรียนวิชานี้นะครับ หลักสูตรพื้นฐาน ก็จะเป็นหลักสูตรที่เรียนทุกอย่าง ก็จะเจาะไม่ค่อยได้เจาะลึกเท่าไหร่นะครับพวกนี้หลักสูตรนี้ ส่วนหลักสูตรที่2เนี่ยก็จะเป็นวิชาเพิ่มเติมนะครับ แต่ละโรงเรียนนี่บางโรงเรียนอาจจะไม่มีครับบางโรงเรียนก็อาจจะมีอย่างเช่นโรงเรียนเราก็จะเปิดเป็นแผนการเรียนศิลปะในระดับม.ปลายครับ ทักษะที่ได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะ ได้มากกว่าวิชาพื้นฐานครับ เราจะนำเอาหลักสูตรของมหาวิทยาลัยนะครับ ผม มาย่อส่วนให้เข้ากับระดับมัธยมนะครับ นักเรียนในกลุ่มนี้ก็จะมี 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มนี้คือจะเป็นกลุ่มที่ เรียนวิชาเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งคือเป็นนักเรียนที่ชอบอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้เรียนเพิ่มเติม จะเป็นแผนอื่น อย่างเช่นแผนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ หรือแผนอื่นๆที่ชอบนะครับ แล้วก็มาใช้เวลาว่างมาฝึกทักษะที่หอศิลป์นะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นการฝึกเพื่อที่จะไปแข่งทักษะครับผมแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นฝึกในระดับวิชาเพิ่มเติมของตัวเองนะครับถ้าเป็นผลงานของนักเรียนเนี่ยเราก็ส่งในระดับตั้งแต่ระดับเล็กๆระดับโรงเรียนระดับเขตระดับจังหวัดระดับประเทศจนถึงระดับนานาชาติเราก็ส่งมาหมดนะครับผมก็ไม่คาดคิดนะครับว่า ในวันหนึ่งเนี่ยจะมาเป็นครูแล้วก็ มาได้สอนที่เดิมที่เคยเรียนก็คือตอนเรียนก็แบบยังไม่คิดว่าจะเรียนอะไรนะครับบางทีตอนที่เป็นนักเรียนเนี่ยมีอยู่สองความคิดก็คือ1อยากเป็นศิลปิน2อยากเป็นครูซึ่งก็ลังเลอยู่ส่วนหนึ่งพอมาได้ระดับหนึ่งที่จะต้องตัดสินใจผมก็เห็น ตัวอย่างที่ดีก็คือครูวิรยุทธเพชรประภัยนะครับผมเป็นครูที่ดีซึ่งเป็นอาจารย์ของผมตอนนั้นซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีผมก็เลยเป็นมีแนวคิดว่ามาเป็นครูดีกว่าเพื่อที่จะแบบถ่ายทอดความรู้มาพานักเรียนพาน้องๆฝึกต่อไปแล้วก็ดูแลแล้วก็พัฒนาทางด้านศิลปะให้สูงยิ่งขึ้นนะครับมองจริงๆแล้วเนี่ยศิลปะ มันอยู่ทุกที่ทุกกิจกรรมตั้งแต่เช้าจนนอนนะครับซึ่งบางคนก็ไม่รู้สึกตัวหรอกว่านี่คือศิลปะ นะครับตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยศิลปะ ตื่นมาแต่งตัวก็ศิลปะใช่ไหมครับแต่งตัวต้องแต่งยังไงตามสไตล์ใช้สีอะไรแมทกับสีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้ศิลปะเหมือนกันทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงศิลปะได้ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ถนัดค่ะแล้วก็ ทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะก็เลยมีความผูกพันกับศิลปะค่ะ
ตอนเด็กๆชอบวาดรูปเล่นๆครับแล้ว อยากให้แบบงานมัน ดูมันมีประโยชน์ขึ้น เพราะว่าตอนเด็กๆผมติดโทรศัพท์ครับแม่ก็เลยแบบ ลองไปวาดรูปกับครูไหมผมก็เลยแบบลองมาวาดครับครูชวนพอวาดไปก็ได้รางวัลก็ดีใจครับก็เลย อยากวาดต่อ
ก็การไปแข่งตามที่ต่างๆแล้วก็ การ วาดฉากต่างๆให้โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนกับองศาเลยครับก็ไปแข่ง ที่ต่างๆแล้วก็ทำช่วย ทำป้ายทำฉากอะไรพวกนี้ครับ
ให้ รู้ว่าแบบผมก็วาดรูปได้ครับแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ค่อย ได้เท่าไหร่พ่อแม่ก็ดีใจครับเพราะว่าทำแล้วมันได้เงินด้วย ให้ลูกแบบ เปิดอนาคตด้วย
ผลงานชุดนี้นะคะก็จะเป็นงานสำหรับกลุ่มศิลปะรุ่นเยาว์ชุดใหม่นะคะจะเป็นเด็กๆป .1 ป.1 กับป.4 ที่เข้าใหม่กับเรา คุณครูพาไปสร้างสรรค์วาดภาพเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์แห่งพฤกษามนตาที่เทอร์มินอลนะคะเทอร์มินอล21 ของโคราชเรานะคะตัวนี้ก็จะมีของรุ่นอนุบาล3เนี่ยจะได้รางวัลชมเชยมา2คนเลยก็เป็นเวทีแรกที่เขาไปวาดสดเป็นการวาดสดใช้เวลา3ชั่วโมงนะคะแต่ผลงานของน้องๆป.1 เนี่ยที่ชุดใหม่ไม่ได้รางวัลตัวนี้แต่ถามว่าสิ่งที่เขาได้หนึ่งเขาได้ประสบการณ์เขาได้กระบวนการทำงานเขาได้เจอเพื่อนใหม่แล้วคุณครูก็มีความภูมิใจกับผลงานในระดับหนึ่งตรงนี้นะคะแล้วก็พอเราเอามาติด ชิ้นงานมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมแสดงผลงานหอศิลป์ในหอศิลป์ของเราเลยเป็นให้เขาได้ภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำไว้เราจะบอกเขาเสมอพอเขาไม่ได้รางวัลปุ๊บเราเห็นชิ้นงานกลับมาถามว่าตอนวางงานณวางงานที่เราไปเอางานกลับคืนอ่ะครูมีความรู้สึกครูภูมิใจมาก งานเธอน่าจะได้รางวัลในส่วนนี้แต่คือด้วยกระบวนการที่มีการแข่งขันใช่ไหมคะมันอาจจะมีกฎกติกา มีจำนวนผลงานที่พอนับปุ๊บมาอาจจะไม่ถึงเราด้วยวัยของป.1 แข่งกับป.3 ด้วยทักษะด้วยอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะสู้เขาไม่ได้นั่นคือในมุมมองกรรมการแต่ในมุมมองความเป็นครูศิลปะของเราที่เราพาเด็กน้อยทำงานมันจะเป็นคือได้อารมณ์ครูบอกครูชอบมากแล้วมันได้อารมณ์ได้ความรู้สึกพี่น่ะอยู่นี่มา25 ปีเนาะโรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยมันก็จะ คล้ายๆกับว่าการสร้างโอกาสให้กับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งเพราะว่าเด็กที่เขามีกำลังทรัพย์ มีกำลังทุนพอหรือว่ามีความสามารถด้านวิชาการเขาก็จะไปเรียนต่อที่มัธยมเสิงสางนะคะแต่ด้วยความที่โรงเรียนเราเนี่ยพัฒนาศักยภาพเด็กทุกๆด้านกิจกรรมศิลปะก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่คุณครูนะคะคุณครูได้ดึงเด็กกลุ่มที่สนใจเด็กสนใจเด็กที่อาจจะขาดแคลนแล้วเราดึงเข้ามาหาอยู่กับเรา มันก็เลยกลายเป็นการเติมเต็มแทนที่พอเขาจบป.6 แล้วเขาจะไปต่อเสริงสางกลายเป็นว่าไม่ใช่ละพอเขาจบป.6 ปุ๊บเขาเรียนต่อที่เราเพียงแต่ว่าตัวศิลปะเนี่ยมันอาจจะเป็นการเชื่อมโยงฝึกสมาธิฝึกทักษะชีวิตฝึกกระบวนการทำงานให้เขาครูจะไม่ได้มาว่าเฮ้ยเธอจะต้องวาดรูปแข่งนะวาดศิลปะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้ กลุ่มศิลปะรุ่นเยาว์ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตเขาเวลามีการแข่งขันทักษะวิชาการหรือว่าแข่ง อะไรก็ตามที่เขาอยากไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้คุณครูจะเปิดโอกาสให้ไปอันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจว่าทำไมกิจกรรมศิลปะสามารถสร้างโอกาสนะคะมันเป็นการสร้างโอกาสให้เด็กขยายโอกาสอย่างเรา
เป็นไงคะคุณผู้ชมยกนิ้วโป้งให้เลยค่ะเด็กๆเก่งมากเพราะว่าเรื่องของงานศิลปะนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมือในการวาดภาพระบายสีอย่างเดียวนะคะแต่มันเกิดจากตรงนี้ค่ะจินตนาการที่ทำให้น้องๆนั้นสามารถประกอบร่างขึ้นมา มองเห็นว่าควรจะวาดอะไรควรจะระบายสีอะไรนะคะเพราะว่าจินตนาการไม่ได้มีขีดจำกัดด้วยแต่ว่าเรื่องของการสนับสนุนการศึกษาค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่สามารถผลักดันการศึกษาไทยของเราให้ก้าวไปสู่จุดหมายได้คือเรื่องของทุนทรัพย์ของผู้ปกครองค่ะเราจะได้ยินค่ะว่าตอนช่วงเปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่บางท่านเนี่ยก็อาจจะต้องเอาสิ่งของไปจำนำใช่ไหมคะตอนนี้ตำบลเสิงสางเขามีโรงรับจำนำประจำตำบลค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะเป็นการแก้ไขในระยะสั้นหรือว่าเป็นการแก้ไขปลายน้ำก็ตามแต่อย่างน้อยมันถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเพื่อไม่ให้บางครอบครัวนั้นเข้าสู่ปัญหาหนี้นอกระบบด้วยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะอุปกรณ์ที่พ่อพ่อแม่แม่อาจจะเอาไปจำนำกันในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะคุณผู้ชมก็อย่างเช่นมีผ้าไหมอุปกรณ์การเกษตรนะคะหรือแม้กระทั่งครกสากมากันหมดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมไปดูแนวคิดนี้กันนะคะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะแล้วก็คนในชาวบ้านตอนนี้เขามี feedback อย่างไรบ้างไปรับฟังความคิดเห็นกันค่ะ
เราลงไปในพื้นที่นะคะก็จะทราบว่าพี่น้องหลายๆคนก็ ไม่มีเงินพอไม่มีเงินก็เห็นว่าแม้กระทั่งผ้าไหมเขาก็ยังเอามาจำนำแล้วถามว่าไปจำนำที่ไหนเขาบอกไปอำเภอหนองกี่บ้างเข้าไปในจังหวัดบ้างซึ่งใกล้ที่สุดก็คืออำเภอหนองกี่เรา30กิโลก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะอำเภอเราถ้าจะไปในจังหวัดเนี่ย100โลมันจะทำให้เสียเวลาแล้วก็ลำบากในการเดินทางเราก็เลยมีความคิดว่าจัดตั้งโรงรับจำนำเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องและที่สำคัญดอกเบี้ยเราถูกมากก็1บาทตามเกณฑ์ของโรงรับจำนำทั่วประเทศนะคะตรงนี้ก็ได้รับความยอมรับจากพี่น้องเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเทศบาลทำให้เขาสะดวกสบายในการที่จะไปใช้เงินโดยที่บางทีมันมีความจำเป็นเร่งด่วนในการที่จะใช้เงินก็สามารถที่มาจำนำได้แล้วก็เวลา เราจะไถ่ถอนคืนก็ง่ายใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ยค่ะเรารับจำนำทุกอย่างยกเว้นที่นะคะที่เราไม่รับถ้าเป็นของไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้หม้อหุงข้าวเรารับหมดนะคะโดยเฉพาะทองนี่จะเป็นอะไรที่สะดวกมากบางคนก็ เอามาจำนำนะคะก็หลายๆคน ก็มาใช้บริการก็บอกว่าดีมากดีมากค่ะตรงนี้กระแสตอบรับดีเพราะว่าเราดูจากผลประกอบการแล้วก็ตัวเลขที่คนมาจำนำยอดเราสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะสำคัญเลยการขับเคลื่อนเทศบาลเรามีคนแค่ประมาณ100คนจะไปทำงานทั้งเทศบาลซึ่งมีประชากรเป็นหมื่นแล้วก็พื้นที่13ตารางกิโลเมตรเนี่ยการพัฒนาเราต้องได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในการทำงานให้มากที่สุดอ่ะโดยเฉพาะวันนี้นะคะเราจะมีการเซ็น MOU ของสสส.กับภาคีเครือข่ายก็คืออบต.1 แห่ง แล้วก็เทศบาลอีก6แห่งนะคะในการที่จะขับเคลื่อนในการทำงานเกี่ยวกับสร้างเสริมสุขภาวะให้กับพี่น้องในเขตพื้นที่เราไม่ใช่แค่เฉพาะในอำเภอเสิงสาง แต่อำเภอใกล้เคียงด้วยในการที่จะขับเคลื่อนให้การทำงานของสสส.ได้ไปตามทิศทางที่เราตั้งไว้นะคะตรงนี้ตรงส่วนนี้นะคะสิ่งที่เทศบาลเราได้ทำนะคะก็อยากให้เขามีความเข้มแข็งในพื้นที่พอเข้มแข็งรวมกลุ่มกันได้เนี่ยในอนาคตก็สามารถจะเป็นอาชีพได้ในการที่จะไม่ว่าจะขายในพื้นที่หรือว่าจะ ถ้าสินค้าที่ มีคุณภาพแล้วมี เป็นการยอมรับเป็นโอท็อปอะไรตรงนี้ก็สามารถที่จะนำไปขายในเมืองทองหรือในจังหวัดเวลาจัดงานได้เราก็พยายามจะให้เขาเกิดความยั่งยืนแต่ก็เป็นการที่กำลังเริ่มต้น
ถึงแม้ว่าโรงรับจำนำนั้นนะคะจะเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นก็ตามค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าการแก้ไขปัญหาระยะยาวคือเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนเขามีการพัฒนาตลาดเก่าให้ทันสมัยขึ้นนะคะมีการออกกฎปรับปรุงร้านค้าแผงลอยในตลาดให้สะอาดถูกหลักอนามัยรวมไปจนถึงมีการจัดถนนคนเดินทุกวันพุธค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงกลางสัปดาห์ด้วยคุณผู้ชมจะเห็นตลาดนะคะค่อนข้างน่าเดินพอสมควรต้องบอกว่าไฮไลท์ของตลาดที่นี่ค่ะเป็นตลาดที่มีผู้สูงอายุมาค้าขายฟรีนะคะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีรายได้และที่สำคัญยังเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้สูงอายุนั้นออกมาพบปะพูดคุยกันไม่เหงาด้วยรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองค่ะซึ่งพอไปดูแล้วพ่อค้าแม่ขายที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็มีคนมาเปิดร้านมากกว่า30รายของที่ขายส่วนมากนะคะก็มีอย่างเช่นผักพื้นบ้านมีผลไม้มีน้ำพริกต่างๆนะคะก็เหมือนได้กินฝีมือคุณแม่ด้วยนะคะได้รับเสียงตอบรับจากคนในชุมชนอย่างดีเลยทีเดียวนะคะก็ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้ค่ะมันเป็นการเรื่องของพัฒนาทุกมิติของตำบลเสิงสางค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเศรษฐกิจฐานรากนะคะการแก้ไขปัญหาทั้งระยะสั้นระยะยาวแบบยั่งยืนรวมถึงที่ผ่านมาเองนะคะท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยก็มีการบอกนะคะว่าการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เขาจะเน้นการพัฒนาร่วมกันกับชุมชนทำงานกับชุมชนค่ะเพราะว่าคนที่รู้ปัญหาและก็ความต้องการที่ดีที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เองเนี่ยทางตำบลเสิงสางนะคะเขาก็ได้มีการร่วมมือกันกับทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.เพื่อเป็นการพัฒนาชุมชนต้นแบบนะคะรวมถึงการทำ MOU ส่งต่อความสำเร็จนี้นะคะไปยังตำบลใกล้เคียงอีกด้วยนะคะเผื่อว่าบางทีค่ะการพัฒนานี้ไม่ได้หยุดเพียงแต่อำเภอเสิงสางเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมพอมีการทำ MOU ปั๊บเชื่อว่า role model เหล่านี้จะสามารถส่งต่อไปยังตำบลอื่นอำเภออื่นได้นะคะแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละตำบลหรือว่าชุมชนเพื่อเป็นการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศของเราด้วยนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือกิจกรรมและก็เรื่องราวดีๆที่ชมพู่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงคุยกันวันใหม่ค่ะอีกสักครู่กลับมาพบกันในช่วงสีสันวาไรตี้ครู่เดียวค่ะ